เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมไปคือเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้อยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผมเอาละครับสำหรับอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเสียงคล้ายๆช่องพี่บอสคิรตินะครับ เราสามารถสร้างประตู The End ใน The End ได้ไหม <laughs> งงไหมโอเคครับผมเดี๋ยวอย่างแรกเราจะไป The End ก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนนี้เป็น The End Portal นะครับไปเข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้ ก็คือแบบเนี่ยผมจะเข้ามา The End ใช่ป่ะคุณผู้ชม แล้วก็ผมก็จะสร้างประตู The End ข้างในนี้ครับดูซิมันจะเป็นยังไงนะฮะ เอา End Portal มานะครับผม แล้วก็ Eye of Ender โอเค เนี่ยสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ วางไป Eye of Ender นะครับ ตึงๆ เอาล่ะมาลองดูครับฟืบนี่เปิดติดเหมือนกันนะครับผม ไหนลองลงไปดูซิจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้อ๋อ มันก็จบเกมนี่เองนะครับผมก็คือเป็นวิธีการจบเกมโดยที่แบบว่ายังไม่ได้ฆ่ามังกรเลยนะฮะ <laughs> ค่อนข้างโกงเลยเนี่ย โอเคครับผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยมา เราจะไปลองสร้างประตู The End ที่ Nether กันบ้างครับแต่ผมก็ไม่เคยสร้างที่ Nether นะ ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เอาเป็นว่ามาลองดูแล้วกันนะครับ ตรงไหนดีวันนี้ตรงนี้ละกันนะครับ วางไปเลย เอาล่ะ แต่ถ้าให้เดานี่ผมว่ามันก็น่าจะได้เหมือนกันนะใช่ไหมชืบโอเคได้เหมือนกันนะผม ไหนลองแวะไปดูซิปึ๊บ เอาละฮะ แล้วก็แวะมานี่ครับผมและเราก็จะจบเกมโดยที่ไม่ฆ่ามังกรอีกรอบหนึ่งฮะ <laughs> กลับโลกกันโอเคก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมาและอย่างที่2นะฮะคุณผู้ชมลุงวิลเลเจอร์เนี่ยสามารถนอนใน Nether ได้ไหม <laughs> โอเคไปพิสูจน์กันเอ้ยไหนๆแล้วไปลองในมาลองใน The End ก่อนละกันนะครับผมเราก็จะเอาเตียงมานะครับแล้วก็ไข่ลุงวิลเลเจอร์เอาล่ะดูซิมันจะนอนได้หรือเปล่านะครับหรือแบบนอนแล้วบุ้มระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาเป็นตรงนี้ละกันมาลุงสนใจจะนอนหรือเปล่าลุงจะนอนได้ปะเนี่ย ฮึบเฮ้ยลุงนอนได้จริงว่ะคุณผู้ชมลุงแข็งแกร่งบ้าขนาดนี่ลุงเป็นใครกันแน่เนี่ยขนาดผมนอนแล้วเตียงระเบิดเลยนะถ้าผมรำคาญมังกรอะเอาเป็นว่าผมออกไปก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยลุงแบบไม่ธรรมดาแล้วคุณผู้ชมผมว่าแบบลุงนี่คือแบบ god อะเทพเจ้าอะทำ <laughs> ไมลุงนอนแล้วมันไม่ระเบิดวะโอเคต่อไปเป็น Nether นะครับแต่จริง The End นอนได้ Nether ก็ได้แหละนะฮะแต่ก็แค่แบบอยากมาลองไงเอาล่ะเดี๋ยวลองเป็นตรงนี้ละกันนะครับผมมาเจ้าลุงลองนอนซินี่เรียบร้อยฮะเอ้ยลุงมันแข็งแกร่งเกินไปแล้วผู้ชมลุงตอบผมมาดิทำไมลุงไม่เป็นไรก็เพราะข้าแข็งแกร่งยังไงล่ะอ๋อนี่มันคือเคล็ดลับที่ลุงนอนได้นี่เองนะครับลองถ้าเป็นเรานะปึ๊บนี่ระเบิดครับ <laughs> ระเบิดแต่ลุงแม่งแบบนอนได้อะโอ้โหสุดยอดนะครับผมยอมใจเลยแล้วถ้าเราคลิกขวานี่ <laughs> ถ้าเราคลิกขวาลุงก็บึ้มฮะไปสู่สุคติแล้วครับผม <laughs> น่าสงสารลุงเขานะฮะเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่านะโอเคครับผู้ชมอย่างต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกับ Debug Stick ซะหน่อยนะครับผมก็คือแบบเคยใช้ไปบ้างแล้วแหละนะครับแต่ว่าแบบอยากจะมาลองดูว่ามันเล่นกับอะไรได้บ้างนะซึ่งอย่างที่ผมไปเจอมาแป๊บนึงนะมันจะมีแบบว่า end rod นะครับผมป้ายนะฮะเตาเผาแล้วก็บล็อกอันนี้มาเดี๋ยวลองก่อนนะครับอย่างแรกก็อันนี้แบบเราสามารถหมุนทิศทางอันนี้ได้นี่ก็ปกตินะครับแล้วก็ผมไปเจอมาครับว่ามันสามารถหมุนทิศทางนี้ได้เอ้ยทำไมไม่ได้วะหรือคลิกซ้ายเหรออ๋อนี่กด shift คลิกขวาครับเราสามารถหมุนแบบว่าองศาของมันได้ในบ้าน rotation แบบ <laughs> หมุนแบบจะหมุนทิศยังไงก็ได้ครับว่ะเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวเหมือนกันนะแบบสมมุติเราอยากจะเปลี่ยนด้านมันอะไรเงี้ยเนี่ยแบบปรับได้เลยครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับนี่ปรับฟื้อ ปรับสลับมั่วไปหมดครับแล้วก็เนี่ยปรับให้มันเหมือนแบบสว่างอ๋อแบบเป็นเอฟเฟกต์เหมือนตอนมันเผาได้ด้วยนะครับผมถึงมันจะไม่ได้เผาก็เถอะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนจะปรับนี่ไงแบบตอนแรกมันเชื่อมอยู่ใช่ปะปรับให้แบบมันไม่เชื่อมก็ได้นะครับผมว่ามันต้องมีอะไรเล่นอีกครับอย่างเป็นโต๊ะ enchant ได้ป่าวะเอ้ยแต่โต๊ะ enchant มันไม่มีแบบรูปแบบอื่นนี่หว่าแล้วถ้าเป็นอันเนี้ยนี่ไงแล้วก็สามารถปรับให้แบบมันมีตาEnder ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่เข้าไปนะฮะเออว่ะแล้วสมมติถ้าผมแบบวางไปแบบเนี้ยเอาละฮะแล้วผมก็จะแบบทำแบบนี้เอาละครับ <laughs> แล้วมันจะได้หรือเปล่าวะปึ๊บ และนี่คือประตูที่แบบว่าใส่ Eye of Ender ไปนะครับแต่มันไม่ติดนะครับผม <laughs> อันนี้เขาเรียกแบบของเก๊นะครับของปลอมทำไว้หลอกๆฮะเอองั้นแสดงว่าไอ้พวกนี้เนี่ยอย่างredstone lamp เนี่ยเราก็ปรับให้แบบมันสว่างได้โดยที่แบบเราไม่ต้องใช้ไฟเลยนี่หว่าเฮ้ยอันนี้โกงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่จำเป็นต้องใช้ redstone เลยครับอยากใช้ตกแต่งก็แค่วางไว้แล้วก็เนี่ย debug stick จัดไปนะครับผมไอเทมโกงอย่างแคมป์ไฟก็น่าจะเป็นอย่างที่คิดครับสามารถปรับทิศได้นะครับแล้วก็ปรับไหนวะ มันน่าจะปรับเอ้ยเดี๋ยวอ๋อมีใส่น้ำได้ด้วยเหรอใส่น้ำนะครับผมมีอะไรอีกวะปึ๊บอันนี้ไม่แน่ใจมันปรับอะไรได้เปล่าอันนี้ก็คือดับกับจุดไฟขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่าแบบเล่นอะไรได้เยอะเหมือนกันนะ debug stick เนี่ย <laughs> เอาไปลองเล่นดูได้นะครับเอาละและอย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องวุ่นๆของซอมบี้นะครับผมเดี๋ยวให้ไปตอนคืนก่อนแล้วกันผมไปเจอมานะครับว่าซอมบี้เนี่ยมันกลัวรางนะครับผมไหนขอลองหน่อยซิโอเคเดี๋ยวผมจะวางรางเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับแบบนี้อ่ะเสร็จแล้วก็ผมจะวางเดี๋ยว เป็น easy อ่ะวางซอมบี้ไว้ล้อมรอบเลยนะครับไหนดูซิเป็น survival ซอมบี้นี่ <laughs> ซอมบี้มันลุมล้อมนะครับแต่แบบทำอะไรเราไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวมาสมทบได้เหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้แล้วเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่เหมือนมันจะไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะแป๊บนึงเอาใหม่ดิเอาใหม่ไอสองตัวนี้เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาใหม่เอาใหม่ฟึบอ่ะเอามาไหนดูเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเองเข้าไม่ได้ใช่ไหมบอกมาทีอ๋ออย่างน้อยถ้ามีรางแล้วก็ยังรู้สึกปลอดภัยได้นะครับแต่เมื่อกี้เหมือนแบบมันโดนผลักกันเองเปล่าวะมันเลยเข้ามาได้เนี่ยเออว่ะเฮ้ยเนี่ยโอ้มันก็ป้องกันได้นั่นแหละครับผมก็ถือว่าสำเร็จแล้วกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเราแวะไป Nether บ้างนะครับผมก็ได้ไปเจอมานะครับว่าไอ้เจ้า piglin เนี่ยมันกลัวไฟสีฟ้าครับหรือว่าไฟแบบเป็น soul torch เงี้ยอ่ะไหนลองปักไฟนี้ดูสิปึ๊บเอ้ยเนี่ยเอ้ยเนี่ยมันวิ่งคุณผู้ชมวิ่งแบบเอ้ยไฟสีฟ้าหนีเร็วอย่างงี้ปะเออว่ะเนี่ยมันแตกตื่นใหญ่เลยครับเอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ย piglin เองกลัวไฟสีฟ้ากันเหรอ piglin กลัวไฟวิญญาณนะครับอันนี้คือแบบแปลตรงตัวนะเออว่าเฮ้ยเวลาเจอสงสัยต้องแบบว่าจัดการมันด้วยไฟนี้แล้วครับกลัวไฟวิญญาณก็ไม่บอกโอ้โหดูดิวิ่งแบบวิ่งเลยอะนะฮะแล้วนึกถึงเวลาผมเล่น challenge โอ้โหกระโจนเข้ามาใส่จังเลยนะฮะมันไส้เลยโอเคครับผมและอย่างต่อไปนะครับผมไปเจอมาครับผมมันคือวิธีที่แบบวิธีเดินทางที่ช้าที่สุดในเกม Minecraft นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าช้าจริงหรือเปล่าอย่างแรกก็จะเป็นBlue Eye ก่อนนะครับผม Blue Eye แล้วก็ Cobweb นะฮะแล้วเราก็ต้องใช้โล่นะครับผม shield เอามาครับผมมาอย่างแรกเดี๋ยวผมทำทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับขุดไปด้วยพลังของ macro นะครับผมอ่ะผมว่าประมาณนี้พอแล้วนะครับผมเสร็จแล้วก็วางcobweb เข้าไปนะฮะเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับว่ามันจะช้าขนาดไหนนะฮะอันนี้เนี่ยผมน่าจะต้องทำเป็นแบบว่าเร่งความเร็วนะเอาว่ะมา3 2 1ไปเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมคือแบบสัมผัสได้ถึงความที่แบบเหมือนจะไม่ขยับเลยแต่ก็ขยับอยู่นิดนึงอ่ะเห็นปะคือมันขยับอยู่นิดนึงนะคุณผู้ชมแต่แบบโคตรช้า โอเคเดี๋ยวลองเร่งความเร็วดูครับ โอเคพอแล้วพอแล้วโหดูดิผมใช้เวลานานอยู่นะโอ้โหกว่าจะแบบเกือบจะผ่านบล็อกแรกได้ครับและนี่คือวิธีการเดินทางที่ช้าที่สุดในเกม Minecraft นะครับปกติแบบมันต้องเร็วใช่ไหมอันนี้แบบช้าที่สุดนะฮะช้าแบบช้าจริงแทบไม่ขยับอะและอย่างต่อไปผมมี mod จะมาแนะนำนะครับผม mod นี้เนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการยกกล่องนะครับหรืออุ้มกล่องเนี่ยแล้วก็แบบเราสามารถยกพวกม็อบได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากกล่องก่อนละกันนะฮะโอเควางกล่องไว้งี้นะครับมาแล้วก็จะกดชิปคลิกขวาผมนี่เราจะอุ้มกล่องขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ <laughs> วิ่งหนีครับผมเหมือนแบบเราเจอกล่องสมบัติแล้วก็แบบขโมยอะไรเงี้ยนะฮะคือแบบเป็นการขโมยโดยที่แบบไม่ต้องทำลายกล่องอะไรเงี้ยแล้วก็วางคืนมาครับสมมุติแบบเราไปพีระมิดดูซินี่ฮะผู้ชมสมมุติแบบว่าพีระมิดใช่ปะเราไม่อยากขุดกล่องเนี่ยฟึบขโมยครับผม <laughs> ขโมยกล่องได้ครับนี่แล้วก็วางกล่องไปครับนี่ของก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นความสามารถในการอุ้มกล่องนั่นเองนะครับผมหรือว่าแบบเราอาจจะไปขโมยของจากเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะสมมติแบบถ้าลงเล่นอันนี้ด้วยกันอ่ะเนี่ยนะเป็นการขโมยของได้นะครับแบบว่าก็คืออุ้มกล่องมาเลยไม่ต้องทุบแบบว่าให้ของมันแตกออกมาอะไรเงี้ยครับเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะลองอุ้มม็อบดูนะครับเอาเป็นอะไรก่อนดีวะหมูแล้วกันนะว่าไงเจ้าหมูขออุ้มหน่อยนะชืบนี่ครับผม <laughs> น่ารักเชียวนะฮะเจ้าหมูก็จะแบบอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับผมให้เราอุ้มแล้วก็วางได้ครับผม ต่อไปลองอะไรแปลกๆไหมแบบเอ้ยเดี๋ยวลองน้องเหมียวดูดิน้องเหมียวขออุ้มหน่อยดิเฮ้ยชานี่อุ้มน้องแมวได้ครับ <laughs> น้องแมวนี่คือนิ่งไปเลยนะครับผมโอเคลุงเอาแมวมาให้นะไหนลองอุ้มลุงดิเฮ้ยชาเฮ้ยเหมือนลุงแบบโดนย่อส่วนนิดนึงนะฮะลุงรู้สึกไงบ้างเนี่ยก็เขินๆนิดหน่อยนะโอเค วางคืนไปว่ะแล้วถ้าเป็นแบบว่าลูกลุงล่ะลูกลุงเฮ้ยช้าก็จะเป็นไอตัวจิ๋วเอ้ยตัวเล็กก็จริงนะแต่ว่ามันก็เป็นตอนโตนี่หว่าผมอยากลองอุ้ม Iron Golem ฮะมันอยู่หรือเปล่า Iron Golem เนี่ยเหมือนจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยว summon มาก่อน Iron Golem <laughs> ขออุ้มหน่อยนะเฮ้ยช้าเฮ้ยอุ้มได้ด้วย โอ้ดูดิอุ้ม Iron Golem ครับแล้วแบบรู้สึกตัวหนักนะครับ <laughs> Iron Golem ตัวหนักแต่ว่าเหมือนมันโดนย่อส่วนเลยนะเอามาปล่อยไว้บนนี้นะครับเฮ้ยช้าโอ้โหอุ้มได้หมดจริงว่ะแล้วถ้าเป็นบอสอะ summon Wither อย่างงี้ได้ปะอุ้ม Wither ครับผมขอลองหน่อยนะ เฮ้ยคุณผู้ชมอุ้ม Wither ได้ครับและนี่คือการอุ้มบอสเหรอโอ้โหเฮ้ยอันนี้สุดยอดจริงนะครับนี่คือเราอุ้มบอสในเกม Minecraft ได้แล้วอะจังหวะเนี้ยอะแล้วก็วางเหมือนเดิมปึ๊บแล้วก็อุ้ม <laughs> โคตรเฟี้ยวโอเควางปล่อยคืนไปแล้วกันฮะเดี๋ยวขอลองใจแอนหน่อยนะครับปึ๊บขอยกใจแอนหน่อย ยกได้หรือเปล่าวะฮึบเฮ้ยเดี๋ยวยกใจแอนแล้วแบบไม่เห็นเลยอะคือตัวใหญ่จัดเงี้ยเหรอแล้วก็วางไปครับผมว่ามันต้องลองอย่างหนึ่งแหละ Ender Dragon ครับ Ender Dragon ขอลองอุ้มหน่อยดิ อุ้มได้ปะวะ เหมือนจะอุ้มไม่ได้นะฮะผู้ชมผมลองพยายามจะอุ้มแล้วว่ะแล้วถ้าเป็นที่ The End เลยล่ะ เดี๋ยวขอลองไป The End ดูนะครับ ถ้าเป็นมังกรที่นี่มันจะได้หรือเปล่านะนี่ไง อยู่ตรงนี้พอดีเลย มังกรขออุ้มหน่อยดิ น่าจะไม่ได้นะครับผมอ่ะลองแล้ว <laughs> ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับผม แต่ก็ถือว่าแบบส่วนใหญ่ก็อุ้มได้หมดนะครับยกเว้น Ender Dragon อ่ะผมว่านะฮะแล้วผมควรทำไงดีกับไอ้นี่ดีฮะคิวมันแล้วกันคิว Ender Dragon นะครับโอเคหายไปแล้ว และอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคลิปจากคุณ Spectator นะครับผมเป็นการแข่งขันระหว่างWarden กับ Iron Golem นะครับเป็นการแข่งวิ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองดูครับว่าใครจะชนะในการแข่งวิ่งนะครับผมโอเคฮะและนี่คือ Warden ปะทะ Iron Golem นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไอ้2ตัวนี้เป็นแบบว่า2พี่เบิ้มของเกม Minecraft เลยนะฮะนี่เขาก็สร้างแบบเป็นเส้นทางไว้นะครับผมแบบมีเส้นชัยอะไรเงี้ยนะฮะไปเริ่มนะครับผมนี่ครับวิ่งวิ่งตอกแตกตอกแตกเฮ้ยเหมือน Warden จะนำแล้วเนี่ยเฮ้ยจังหวะนี้ Warden นำครับแต่แบบทำไมเหมือนแบบมันหยุดชะงักนิดนึงแบบเฮ้ยไปก่อนเลยเองอ่ะเฮ้ยเองนั่นแหละไปก่อนอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเถียงกันนะฮะไปก่อนเลยอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วทำไมเถียงกันเฮ้ยแต่ว่า Warden ชนะใช่ปะเออใช่ครับผม เออแล้วก็ตบกันด้วยนะฮะอะไรวะเนี่ยตรงนี้คืออะไรช็อตเกรงใจเหรอแบบว่าเถียงกันแบบว่าเออเองไปก่อนเลยอะไรเงี้ยนะฮะช็อตเกรงใจเฉยผมไม่เข้าใจเลยฮะแต่เอาไปนว่า Warden ก็ชนะละกันนะครับผมเอาละก็ฝากเครดิตคุณ Spectator ด้วยละกันนะครับผมเราไปยืมคลิปเขามา react อะไรเงี้ยเนาะโอเคฮะก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมเอาละฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปต้นฉบับนะครับผมสามารถกดดูได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ